สวัสดีค่ะ วันนี้มาถักน้องหมากันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ น้องหมา ไม่รู้พันธุ์อะไรนะคะ <laughs> อุปกรณ์นะคะ วันนี้แอดมินจะใช้เป็นไหมพรม4พายนะคะ วันนี้ใช้เป็น3สีนะ เพื่อนๆเลือกสีเองได้เลยนะคะ คือแอดมินเนี่ยอยากได้เป็นแบบสีเขียว ก็คือจะเอาเป็นตัวขาตัวแขนเนี่ยเป็นเขียวอ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนหูกับจมูกเนี่ยก็จะเป็นเขียวเข้ม แต่เพื่อนๆจะเล่นสีสันเองก็ได้ จะเป็นน้ำตาลอ่อน เป็นแดง เป็นชมพูอะไรเงี้ย แอดมินว่าก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็ มีใยยัดนะคะ ใยยัด ไม่ต้องโชว์ก็ได้เนาะ แล้วก็มีบรรดาเข็มค่ะ เข็มหมุด เข็มเย็บ สำหรับตัวนี้เนี่ยใช้เข็มถักเป็นเบอร์3นะคะ มีกรรไกร มีกาว ลูกตานี่ใช้เป็นลูกตาแปะนะคะ ประมาณ9มิลนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เลือกสีสันได้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่เราเลยนะ งานของเราเนี่ยถักออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ มาถักกันนะคะ หัวก่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆพันไหมไปที่นิ้วแบบนี้นะ ให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ถักเข้าไปด้านในวงกลมนะคะ ส่วนหัวเราจะเริ่มที่แถวแรกที่ 6x ค่ะ ถักเข้าไปในวงกลมแบบนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา2ห่วงถัก นี่คือ 1x ค่ะ แล้วก็ถักเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ ดึงไหมขึ้นนะคะ แล้วก็มาจับเส้นสั้นตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดึงงานเข้าหากันได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะของวงกลมหรือว่าก้นหอยนะคะ เสร็จแล้วเอาไหมพรมสีอื่นนะคะเพื่อนๆ เอามาใช้ขั้นแถวนะ ต่อไปแถวที่2เราจะถักด้วย 6V ค่ะ V ก็คือการถัก x 2x ลงในช่องเดียวกันนะคะ แทงไปที่ช่องแรกเลยค่ะ ที่เรารูดงานไว้แล้วนะ ไหมตอนที่เริ่มต้นนะคะ เพื่อนๆก็จับพาดไว้ตรงกลางนะคะ เราจะถักไปซ่อนไป อันนี้ x ที่1 แล้วก็ x ที่2ในช่องเดียวกันนะคะ อันนี้คือ 1v นะคะ ต่อไป v ที่2 v ที่3 v ที่4 v ที่5แล้วก็ v ที่6ค่ะ จบแถวก็เอาไหมพรมที่ขั้นแถวนะคะ พาดกลับมาค่ะ ต่อไปแถวที่3ค่ะ ถักด้วย XV นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะ X แล้วก็ V X แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ XV XV จนครบแถวเลย ก็จะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่ 4 ค่ะ แถวที่ 4 ถักด้วย 2xV ได้ 6 ชุดเหมือนกันนะคะ 1x 2x แล้วก็ V เพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ อีก 5 ชุดค่ะ งานมันก็จะค่อยๆขยายออกนะคะ เอาไหมที่คั่นพาดกลับมานะคะ ที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 เราจะถักด้วย 3x แล้วก็ V ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 6 ชุดเหมือนกันนะคะ 2 แล้วก็ 3 ต่อไปก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว 3xV ต่อไปแถวที่ 6 ค่ะ แถวที่ 6 ถักด้วย 4xV ค่ะ ได้ 6 ชุดเหมือนกัน 2 3 4 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อจนครบแถวนะคะ ต่อไปแถวที่ 7 นะคะ แถวที่ 7 ถักด้วย 5xV ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อค่ะ จนครบแถว ต่อไปนะคะ แถวที่ 8 จนถึงแถวที่ 10 ค่ะ ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวนะคะ รอบแถวเนี้ยก็จะได้แถวละ 42x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวไปก่อน นับไปจนถึงแถวที่ 10 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ต่อไปแถวที่ 11 นะคะ 11 เราจะถักด้วย 13xV ค่ะ จะได้ทั้งหมด 3 ชุดนะคะ 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่ออีก2ชุดนะคะ แล้วก็ถักต่อแถวที่ 12 ถึง 14อะค่ะ ด้วย x อย่างเดียวนะคะ ก็จะได้แถวละ 45x นะคะ ถักแถวนี้เสร็จแล้วก็ถัก x อย่างเดียวจนถึงแถวที่ 14 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ได้ 14 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 15 นะคะ ถักด้วย 14x แล้วก็ V ค่ะ ก็จะได้ 3 ชุดนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่ออีก2ชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ 16 ค่ะ 16 ถัก x อย่างเดียวค่ะ แถวนี้จะได้ 48x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวนะคะ แถวนี้ แถวที่ 17 นะคะ 17 ถักด้วย 15xv ค่ะ ได้ 3 ชุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่ออีก 2 ชุดนะคะ แถวที่ 18 นะคะ แถวที่ 18 ถักด้วย 16x แล้วก็ V ค่ะ ได้ 3 ชุดเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่ออีก 2 ชุดนะคะ 16xV ไปแถวที่ 19 แถวที่ 19 เราจะถักด้วย 8xV แล้วนะคะ เป็น 8xV ทั้งหมด 6 ชุดค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ 8xV อีก 5 ชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ 20 นะคะ แถวที่ 20 เราจะถักด้วย 9x แล้วก็ V นะคะ ได้ทั้งหมด 6 ชุด 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ V นะคะ แถวนี้เพื่อนๆถักต่ออีก 5 ชุดนะคะ 9xV แล้วก็พอจบแถวที่ 20 9xV นี่นะคะ ให้เพื่อนๆถัก x แถวที่ 21 ถึง 23 จะได้แถวละ 66x นะคะ ถักแถวนี้ให้ครบ 9xV ก่อน แล้วก็ต่อด้วย x อย่างเดียวจนถึงแถวที่ 23 แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันนะคะ จบแถวที่ 23 ได้หัวมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 24 นะคะ เราจะเริ่มถักแบบลดงานแล้วนะคะ ด้วยการถักสัญลักษณ์ A นะคะ แถวนี้เราจะถักด้วย 9x แล้วก็ A ค่ะ ได้ 6 ชุด เดี๋ยวเพื่อนๆถัก 9x ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาถัก A ด้วยกันนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 วิธีการถัก A นะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมา ได้ 2 ห่วงแบบนี้ ถ้าเราปิดก็คือ x นะคะ เราไม่ปิดนะ แทงไปอีกช่องหนึ่งค่ะ ควักไหมขึ้นมาให้ได้ 3 ห่วงแบบนี้ แล้วก็ถักรวบนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะลดจาก 2 หลัก รวบให้เหลือหลักเดียว หลักเดียวนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ 9xa อีก 5 ชุดค่ะ ไปแถวที่ 25 นะคะ แถวที่ 25 ถักด้วย 8x แล้วก็ A ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ อีก 5 ชุดค่ะ ต่อไปแถวที่ 26 นะคะ แถวที่ 26 เราจะถักด้วย 7x แล้วก็ A ค่ะ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆถักแถวนี้ด้วย 7xa อีก 5 ชุดนะคะ แล้วก็ถัก x อย่างเดียวที่แถวถัดไปก็คือแถวที่ 27 นะคะ จะได้ทั้งหมด 48x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักแถวที่ 28 ต่อกันนะคะ นี้เราจบแถวที่ 27 แล้วนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆยัดใยนะคะ ยัดเข้าไปด้านในนี้ก่อนนะคะ ทยอยยัดเข้าไปก่อน เอาใยมาแล้วก็ ดันเข้าไปด้านในก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาถักต่อกันนะคะ ต่อไปแถวที่ 28 28 เราจะถักด้วย 6x แล้วก็ A นะคะ ทั้งหมด 6 ชุดค่ะ ถ้าใยมันฟูขึ้นมานะคะ เพื่อนๆใช้นิ้วกลางนะ ช่วยกดใยลงไปในขณะที่เราแทงเข็มโครเชต์ค่ะ เข็มมันจะได้ไม่ไปเกี่ยวใยออกมานอกงานนะคะ 2 3 4 5 6 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ อีก 5 ชุดค่ะ ไปแถวที่ 29 นะคะ ถักด้วย 5x แล้วก็ A ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ อีก 5 ชุดค่ะ จนครบแถวนะคะ แถวที่ 30 นะคะ 4x แล้วก็ A ค่ะ 6 ชุดเหมือนกันค่ะ 2 3 4 แล้วก็ A ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ อีก 5 ชุด แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่ 31 ค่ะ แถวนี้เราจะถักด้วย 3x แล้วก็ A นะคะ ก็จะได้ 6 ชุดเหมือนกันนะ 2 3 แล้วก็ A นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อก่อนนะคะ 5 ชุดค่ะ พอจบแถวนี้นะคะ เพื่อนๆปิดงานนะคะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดห่วง ถักโซ่1ค่ะ ดึงไหมได้เลยนะคะ ดึงประมาณเนี่ยค่ะ ไม่ถึงคืบดีนะ ไหมส่วนนี้เราจะไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงไหมที่คั่นแถวออก แล้วก็เอาใยมายัดเพิ่มนะคะ ไหมที่ตัดเราก็ยัดเข้าไปในงานได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เอาใยมา เราจะยัดเพิ่ม นะคะ ดันเข้าไปให้มันเต็มนะคะ ยัดให้เต็มทุกส่วน พยายามดันเข้าไปด้านในก่อนนะ ด้านนี้ค่ะ พอดันเข้าไปด้านในจนเต็มแล้วก็มาดันตรงขอบเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงช่วง นี้นะคะ หัวเขาจะได้เต็มๆนะคะ จะได้ออกมาหัวสวยๆ นี่ค่ะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้ส่วนหัวแล้วนะคะเราก็ วางไว้ก่อน ถักชิ้นส่วนต่อไปนี่หัวมันก็จะได้เป็นทรงแบบนี้ค่ะ เหมือนแบบเป็นสามเหลี่ยมเนาะ วางไว้ก่อนนะคะ ไปมาถักส่วนลำตัวนะคะส่วนลำตัวแอดมินใช้สีเดียวกับที่ถักส่วนหัวเลยนะคะเริ่มต้นนะคะคล้องไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะถักเข้าไปในวงกลมนะคะแถวแรกเราจะถักที่ 6x ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 เสร็จแล้วเราก็ดึงงานเข้าหากันเหมือนเดิมนะคะ เอาไหมพรมสีอื่นมาขั้นแถวค่ะ แถวที่2แถวที่2ถักด้วย 6V V ที่1ค่ะ V ที่2 V ที่3 V ที่4 V ที่5แล้วก็ V ที่6นะคะ แถวที่3แถวที่3ถักด้วย XV ค่ะ6ชุดค่ะ X แล้วก็ V ต่อไปแถวที่4ค่ะถักด้วย 2xV ค่ะได้6ชุด 2 แล้วก็ V นะคะที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ 2xV ต่อไปแถวที่5ค่ะถักด้วย 3x แล้วก็ V 1 2 3 แล้วก็ V นะคะ เหลืออีก5ชุดค่ะเพื่อนๆถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 ค่ะ แถวที่ 6 ถักด้วย 4xV นะคะ 6 ชุดค่ะ 2 3 4 แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่ออีก 5 ชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ 7 ค่ะ 5xV ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ ต่อไปแถวที่ 8 นะคะ จนถึงแถวที่ 13 ถักด้วย x อย่างเดียวเลยค่ะ จะได้แถวละ 42x นะคะ เพื่อนๆถัก x อย่างเดียวไปจนถึงแถวที่ 13 นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ 13 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 14 เราจะถักด้วย 12x แล้วก็ a นะคะ ก็จะได้ 3 ชุดนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ a นะคะ เพื่อนๆยังจำ a ได้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆถัก 12xA ไปอีก 2 ชุดนะคะ พอจบแถวที่ 14 ให้เพื่อนๆถัก x อย่างเดียว แถวที่ 15 จนถึงแถวที่ 17 จะได้แถวละ 39x นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันถักต่อกันที่แถวที่ 18 นะคะ ต่อไปแถวที่ 18 นะคะ แถวที่ 18 เราจะถักด้วย 11x แล้วก็ a ค่ะ 3 ชุดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ a นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆถัก 11xa อีก 3 ชุดนะคะ แล้วก็ถัก x อย่างเดียวแถวที่ 19 กับ 20 จะได้แถวละ 36x นะคะ ถักไปถึงแถว 20 แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถัก 21 ต่อกันค่ะ ต่อไปแถวที่ 21 นะคะ 21 เราจะถักด้วย 4x แล้วก็ a ก็จะได้ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ 2 3 4 แล้วก็ a นะคะ เพื่อนๆถักต่ออีก 5 ชุดด้วย 4xa นะคะ แถวนี้ แล้วก็ต่อด้วยถัก x อย่างเดียวอีก 2 แถวนะคะ แถวที่ 22 ถึงแถวที่ 23 จะได้แถวละ 30x ค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้ถัก 4xa ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วย x 2 แถวนะคะ ต่อไปแถวที่ 24 นะคะ 24 ถักด้วย 3x แล้วก็ A ค่ะ ได้ 6 ชุดนะคะ 2 3 แล้วก็ A เพื่อนๆถักต่ออีก 5 ชุดนะคะ 3xa นะ แล้วก็แถวสุดท้ายแถวที่ 25 ถัก x อย่างเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปิดงานกันค่ะ แถวที่ 25 นะคะ เพื่อนๆปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง แล้วก็ถักโซ่1นะคะ เพื่อนๆดึงไหมตรงนี้ค่ะ ดึงสักประมาณ3คืบนะ คืบมือเราเนี่ยนะคะ เราจะใช้ไหมตรงนี้ ไปเป็นตัวเย็บติดกับส่วนหัวนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดึงไหมที่คั่นออกนะ แล้วเดี๋ยวเรายัดใยส่วนตัวเข้าไปเลยค่ะ ยัดเข้าไปด้านในก่อนนะคะ ดันเข้าไปด้านในก่อน ให้ด้านในเต็มก่อน เนี่ยค่ะ ดันไปหมุนไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ยัดใยชิ้นส่วนไว้ก่อนนะคะ รอ พอถักชิ้นส่วนครบเราก็ เย็บประกอบได้เลย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็วางไว้ก่อนนะ คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินขอเป็นหัวกับตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถักต่อชิ้นส่วนต่อไปในคลิปที่2นะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ